Photo Story
สนับสนุนโดยองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยว Macau ประจำประเทศไทย สายการบินแอร์เอเชีย
Canon
ยืนแบบนี้ยืนแบบนี้
อ๋อขอ
เอาเอามือลง
ขอกรอบขอกรอบ โอ้ ถ่ายจนเหนื่อย
ถ่ายไปเนี่ยสิภาพครับ
ยิ้มกันตั้งนานเลยครับไม่เบื่อบ้างเลยครับ
อืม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 
ไม่เบื่อค่ะเพราะว่าเรานะคะมาในคอนเซ็ปต์ Thai Smile in Macau
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องยิ้มไปค่ะอืมจริงไหมพี่เอก
โอ้โห
นี่ยังเหงือกแห้งเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อ่าเห็นไหม
ไหนๆเรามาในสไตล์คอนเซ็ปต์ Thai Smile Macau เนี่ยผมว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
หาอะไรมันๆเล่นกันดีกว่า
อ่า มีอะไรมันมัน
แข่งขันแข่งขัน
ดีครับอาจารย์ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เราต้องแข่งขัน
เนี่ยถ่ายภาพแล้วจะได้ให้คุณผู้ชมไปโหวตกันใน Facebook
เยี่ยมเลยค่ะอาจารย์วันนี้คอนเซปต์อะไรดีคะ
เออ คอนเซปต์ในเมื่อเป็น Thai Smile Macau เนี่ยเรามาถ่ายบุคคลคู่กับวิวดีกว่า
อืม อ่า
แล้วก็ถ่ายไปยิ้มไป
ดีครับ
ดี
แน่นอนตาม
ดี
ค่ะ
คอนเซ็ปต์ของเราเหมือนเดิมถ่ายไป
ไหมครับ
ใช่แล้ว
ยิ้มไปอยู่ตรงไหนของ Macau ก็มีความสุขได้
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
การถ่ายภาพคนคู่กับวิวเนี่ยเป็นไงครับอาจารย์ครับ
วันนี้เป็นยังไงคะเนี่ย
ง่ายๆครับเราก็จะใช้กล้อง อี โอ เอส หนึ่งพันหนึ่งร้อยดีนะครับอ่าเดี๋ยว
ครับอาจารย์เชิญครับ
ค่ะ
ผมจะสาธิตให้ดูใช้กล้องตัวนี้แล้วกันนะครับเริ่มต้นเรากดปุ่ม on นะครับ
ครับ
อืม
วิธีง่ายที่สุดที่ Dial Mode นะครับเราหมุนไปที่โหมดถ่ายภาพ Portrait เห็นไหมฮะ
เป็น portrait
เป็น รูป
ลูก
บุคคลนะครับ
ผู้คน
ผู้
อ่
ผู้หญิง
รูปคน
หญิง
เป็นผู้หญิงนะครับ
า
ค่ะ
ครับ
เอาไว้ถ่ายภาพแต่ผู้ชายก็ถ่ายได้นะครับ
อืม
ผมก็จะบอกไอ้นี่กล้องนี้ผมก็หมดสิทธิ์
แม่
ผู้ชายก็ถ่ายได้เสร็จแล้วนะครับสังเกตที่ด้านหลังนะครับที่จอนะครับก็จะขึ้น
ผู้ชายก็ถ่ายได้ครับ
Portrait ละสำหรับพร้อมที่จะถ่ายภาพ
ค่ะ
ครับ
คนละทีนี้บังเอิญเราต้องถ่ายด้วยตัวเอง
อื
เราต้องตั้ง
ม
self timer วิธีง่ายๆก็คือกดปุ่มนี้นะครับปุ่มด้านวงแหวนเนี่ยด้านซ้ายมือนะครับที่เป็นรูป
บนแผงด้านซ้ายมือครับ อ๋อมีสัญลักษณ์
นาฬิกา
self timer นะครับกดลงไป
set power ครับแล้วก็จะมี
สังเกตนะครับเราก็มาที่ self timer อันนี้จะนับสิบวินาทีนะครับหรือเราจะใช้วิธีการถ่ายเป็น continuous ก็ได้ก็แล้วแต่มีตั้งแต่สองถึงสิบรูปสูงสุด
สะดวกมากๆเผื่อเราอยากได้ action อะไรที่มันหลากหลายในมุมมุมเดียวกัน
ใช่
ใช่นะครับเดียวไปเลยนะครับ
อ่า อะไรแบบนั้น
เหมือนกับอยู่ในตู้สติ๊กเกอร์ได้เลย
ก็แล้วแต่ว่า ใครจะใช้วิธีไหนนะนี่ได้ทีละรูปนะ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ได้ตั้งแต่สองถึงสิบรูป
โอเค
ค่ะ
เลย
อ๋อแค่นี้
อันนี้ง่ายเลย
นะคะ
สองขั้นตอนแค่นี้ง่ายๆ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราสองคนลุย
ลุย
อ๋ออันนี้กำลังมันครับ
ขวาขวานิดหนึ่งอ่ะโอเค
เดี๋ยวจะดูว่าคุณไอซ์เนี่ยพริ้วขนาดไหน
ถอย โอเค
เอามา
น่าเริ่มแล้วนะ
ขอลองอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่เท่าที่ถ่ายไปว่าได้รูปที่สนใจแล้ว
อ่าเดี๋ยวลองดูเผื่อจะมีดีกว่านี้หรือเปล่าลองดูลองดู อ้าว อ้าว อ้าว
เอาหมดแล้ว
ผมยังเป็นหนุ่มเลยอาจารย์ การสร้างสรรค์ผลงานระดับโลกเนี่ยมันไม่ได้สร้างสรรค์ได้ง่ายๆนะครับ
ครับ
มันต้องใช้หลายๆอย่างประกอบกัน
จินตนาการ
ต้องใช้จินตนาการครับและใช้ความ
เทคนิค
เทคนิคครับแต่สุดท้ายแล้วก็มาจบ
ความอดทน
ความบ้าคลั่งเลยครับ เหมือนกับฟาดงวงฟาดงาแล้วอาการก็ก็ก็ตกมัน
ได้แล้วล่ะ
ได้ละ
เดี๋ยวเราไป
ไปดูอ๋อใช่ครับไปดูอีกหนึ่งคนกำลังวิ่งอยู่เลยนะเห็นเห็นอยู่ไกลๆครับอาจารย์
ครับ ครับผม
ไปครับ อาจารย์ครับเนี่ยครับนี่คุณรถเมย์ครับผมมา
เราไปครับ
มา
ดู
อีกหนึ่งคน
อ๋อ
กำลังปรับแต่งกล้องอยู่เลย
กำลังแต่งกล้องเลยครับ
กำลังปรับแต่งกล้องอยู่เลย
มีอะไรให้ช่วยเหลือบ้างครับ
อาจารย์ขากำลังสงสัยมากๆเลยคือจริงๆเราอยากให้มันเอา
ครับ โหมด Portrait เนี่ยมันก็จะช่วยในแง่ที่มันจะเปิดรูรับแสงกว้างให้แต่ว่าแฟลชมันจะขึ้นเอง
อ๋
ทีนี้
อ๋อ
อ
ทีนี้พวกเอาไม่เอาเนี่ยเราต้องการแสงธรรมชาติอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเราต้องไม่เอาไม่ไม่ใช้แฟลช
ไม่ให้แบบใช่ครับ
ไม่ใช้แฟลช
ใช่จะได้เห็นฉากหลัง
ค่ะ
ถูกต้องครับอาจารย์
จะได้ดูว่าเอาไม่เอาได้สังเกตอ่ะเอกไปเป็นแบบ
อ๋อเดี๋ยวผมไป
พี่เอกไปยืนไปยืน
นี้เออหนูจะได้
เป็นแบบ
ไปยืน
เห็นชัดฉากหลังต้องอยู่ห่างจากตัวแบบ
อ๋อใช่ครับ
นะ เราก็ให้เขาขยับเข้ามา
ขยับมานี่ขยับมานี่
ถ้าผมเข้ามาใกล้อีก
อ่ะ
ถูกเลยค่ะข้างหลังมันเอาแล้วจริงๆ
เห็นไหมสังเกตนะครับก็ช่างหลังก็จะเอาละ
อ่าข้างหลังเอาแล้วโอ้โหหน้าตาดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาพี่เอก เดี๋ยวหนูลองบ้าง พี่เอกขยับตรงนี้หน่อย ถอยหลังถอยตรงตรงทางนี้ เยอะไปแล้วพี่เอ้ยหลุดเฟรมเข้าไปอีกนิดนึง yes ชัดเลย หน้ารถเมย์เบลอเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราโฟกัสที่หน้าพี่เอกไว้แล้วเราก็ขยับ เบลอจริงด้วยอ่ะเบลอจริงจัง โอ้ยอาจารย์คะ
ครับ
มุมนี้นี่มันสุดยอดจริงๆอ่ะ <laughs> ข้างบนลิ้นห้อยแล้วค่ะ พี่เอกหนูยังไม่ได้นับพี่เอาลิ้นเข้าไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่จะถ่ายซะก่อน
เอาเหรอ พี่นึกว่าคือ
พี่จะอ้าปากค้างไว้ทำไมอ่ะ
ว่า ว่าตำแหน่งได้แต่ลิ้นไม่ได้ไงเดี๋ยวลิ้นไม่ชัด
พี่เอก พี่เอกไหวไหมอ่ะ
ไหวไหวไหวอยู่ไหวโอเคได้
อันนี้อันนี้แสงตกที่หัวพอดีมองไม่ค่อยเห็นนิดหน่อย
อืมใช่
ตอนนี้ค่ะเรายืนอยู่ที่นี่เลยท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียวนะคะหน้าโบสถ์เซนต์พอลค่ะที่นี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ
ฝนตกฝนตก
Macau เลย
ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ ส่วนที่เห็นนี้นะคะก็เป็นส่วนที่เหลือค่ะ มาจากโบสถ์มาตาไดอีนะคะสร้างขึ้นในปี
ค่ะ
หนึ่งหกศูนย์สอง ถึง หนึ่งหกศูนย์สี่ ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยเซนต์ปอลนะคะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยตามแบบตะวันตกแห่งแรกในเอเชียตะวันออก
ใน
อ๋อมหาวิ
ปึกมากปึกมาก
ถูกต้องเลยมหาวิทยาลัยเซนต์ปอลเนี่ยนะคะเขาเกิดไฟไหม้ไปในปี
ไฟไหม้
หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ค่ะทำให้เราเห็นอยู่นี่ก็คือหลงเหลืออยู่แค่เฉพาะส่วนที่เป็นหน้าตึกเท่านั้นเอง
เดิมนี่ด้านหลังนี่เป็นไม้ทั้งหลังเลยนะเป็นไม้ทั้งหลัง
เป็นไม้หมดเลยแล้วก็ถูกไฟไหม้ไป
แล้วก็กว้างกว่านี้อีก
อยากถ่ายรูปแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปไปดีกว่าครับอาจารย์ครับ
ครับ
อ๋อ
โอ้ยถ้าอย่างนี้เห็นเห็นแค่ครึ่งตัวใช่ไหมคะ
เอ่อก็ผมต้องถอยออกไปอีกถ้าจะเอาเต็มตัวแต่ว่า จะเห็นเซนต์พอไม่ค่อยชัดไง
หนึ่งสองสาม
ฟิว อืมภาพสวยกลิ่นใช้ได้ครับอาจารย์
บางเซนต์พอเต็มเต็มเลย
ในที่สุดก็เต็มเต็ม ไม่ถ้าเกิดใครอยากดูภาพนี้ใครอยากเห็นเซนต์ปอรบกวนมาเปิดกระโปรงไม่รบกวนมาเปิดกระโปรงคุณไอซ์ดู เพราะว่าตอนนี้โดนคุมไปแล้ว
เอยชอบรูปนี้ค่ะ
อืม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 
ได้ละค่ะรูปนี้ค่ะ
นี่แหละครับได้ละพร้อมกันดีสักครู่หนึ่งครับเราจะเปิดเผยให้ทราบว่าชื่อภาพนี้คือชื่อภาพอะไร
และสำหรับวันนี้นะคะ การถ่ายบุคคลคู่กับวิวเนี่ยเราได้กันถึงสองภาพด้วยกันค่ะ จากในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่แบบว่ารู้สึกว่ามันสวยดีก็เลยอยากลองถ่ายกับบ้านจำลองเหล่านั้นดูนะคะ ภาพนั้นก็ถ่ายเองแต่ส่วนสำหรับเซนต์ปอลนะคะ ด้วยฝนตกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะลื่น ก็อาจจะต้องให้อาจารย์ถ่ายให้ แต่ออกมาสวยถูกใจทั้งสองภาพเลยชอบมากไอ้ขอตั้งชื่อภาพสองภาพนี้ว่า คิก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 ไลค์ให้เขาด้วยนะ อะไรอย่างงี้นะคะก็แหมมีความสุขก็ต้องหัวเราะคิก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 แล้วก็ไลค์ให้เกาด้วยนะนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะกับรูปนี้โอ้โหกระโปรงพลิ้วสวยสวยงาม ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างครับทริปนี้ไทยสมายอิน
โอ้ย
Macau
สมชื่อไทยไป Macau จริงๆเลยค่ะ เพราะว่าทริปนี้นะคะ ยิ้มตลอดทางมีความสุข happy มากๆ
มาก
แล้วเทคนิคถ่ายภาพวันนี้เป็นไงบ้างครับได้ใช้ได้
ชอบมากเลยอ่ะอาจารย์ เพราะว่าเป็นการถ่าย
ครับ
portrait จริงๆเป็นคนชอบภาพ portrait มาก แต่ไม่รู้ว่าเวลาถ่ายคนเดียวต้องทำยังไง นี่แหละเราก็ได้เทคนิคในการถ่ายภาพคนเดียว จะไปไหนหลังจากนี้ไปเราถ่ายภาพคนเดียวแบบว่าเป็น portrait ได้แบบสวยงามเลย
ครับไม่ยากใช่ไหมครับ
ไม่ยากเกินไป
แต่ภาพวันนี้ออกมาสวยมากไอ
อ่าใช่ภาพเป็นไงบ้าง
สวยเนาะสวยเนาะ
สำหรับน้องรถเมย์ชื่อภาพอะไรคะ
แล้วมีภาพอะไรบ้างครับ
ของรถเมย์ถ้าเป็นใน museum ใช่ไหมคะ หนูตั้งชื่อภาพว่า อี เอ Sun Smile
อีเออร์ซันสมาย
อีเออซันสมาย
Smile อ่าเราก็ตามภาพคอนเซปต์ของเรานิดนึงใช่
ใช้ภาษาจีนด้วยเนาะ
เพราะภาพมันอยู่ตรงแบบช่องที่เป็นแบบจีนๆพอดี เราก็ใช้ภาษาจีนเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึง
และของคุณไอซ์ล่ะครับ
ไอ
ของไอ้นะคะ ไอมีความสุขสะบัดกระโปรงหัวเราะคิกคักก็จะตั้งชื่อว่าคิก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 ไลค์ให้เกาด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> โอ้น่ารัก น่ารัก
เอาต้องมาดูแล้วครับว่าอีเออร์ซันสมายกับคลิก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 ไลค์ให้เกาด้วยนะ
กับคิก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  ไลให้เก้า
นะเออจะเป็นอันไหน
เออจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์กันได้
อย่างไร
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้พิเศษเพราะว่าไม่ได้มีแค่ภาพเดียวครับอาจารย์
ครับผม
สองภาพ
สองภาพครับ และอย่างของคุณไอซ์ล่ะครับภาพที่โบสถ์เซนต์ปอลก็ตั้งชื่อไว้ว่าอะไรเอ่ย
ครับ
อ่าง่ายๆเลยชื่อภาพพิ้วๆค่ะ
พริ้วพริ้ว
พลิ้วพลิ้วอ่
ทำไมอ่ะ
กระโปรงมัน
า
พริ้วพริ้วอ่า
พลิ้ว
เอาเป็นว่าถ้าสมมุติชอบผลงานของใครก็แล้วแต่นะคะ เข้าไปกดคลิกไลค์ด้วย
เช็คเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ ผู้โชคดีจะได้รับรางวัลอะไรคะ
ตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพ Macau นะคะ แล้วก็กล้อง Canon EOS รุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดี จำนวนสอง
ใช่ครับ
รางวัล
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียด้วยละกันที่ทำให้เราเนี่ยเดินทางมาถึง Macau อย่างปลอดภัยแล้วก็กลับอย่างปลอดภัย
ใช่แล้วครับ
เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมนะคะ เดินทางไปกับสายการบินแอร์เอเชียค่ะ
ใช่แล้วครับเวลาจะเดินทางท่องเที่ยวทั้งทีนะครับเราก็ต้องเลือกสายการบินที่ดูอุ่นใจ
ใช่
ใช่
สะดวกสบายใจ
ถูกต้อง
แต่วันนี้เนี่ยผมคับใจมากเลย
ทำไมครับ
เอา
อ้าว
อาจารย์ครับ
อีกแล้วอาจารย์
คับใจเรื่องอะไรคะ
คับใจที่ต้องเดินทางกับเอกนี่แหละ
โอ้
โอ้อาจารย์ครับ
อาจารย์อาจารย์เอาวันหลังถ้าเบื่อพี่เอกบอกพวกหนูได้
ครับ
เออใช่ถ้าถ้า
บอกพวกหนูได้นะ
เออนะ
ถ้าเบื่อเนี่ยบอก
และก่อนจากกันวันนี้นะครับเราไปชมภาพความประทับใจแล้วก็ความสุขของเรา